สงครามยูเครน เมื่อยืดเยื้อ จะกระทบยังไงกับราคาน้ำมัน ในระยะยาวหรือเศรษฐกิจ ระดับมหภาค หรือที่เราเรียกว่าความเสี่ยงที่เป็นระบบในหลักสูตร IC license มาดูกันครับ สงครามยูเครน เมื่อเกิดขึ้น สิ่งที่รัสเซียนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายบุกยูเครน โดนก็คือการ sanction หรือคว่ำบาตร ด้านพลังงานหรือน้ำมัน รัสเซียนะครับ โดนคว่ำบาตรไม่ให้ขายน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติ โดยเฉพาะไปทางยุโรปนะครับ โดยเฉพาะไปทางยุโรป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ราคาน้ำมันขึ้นครับ ราคาน้ำมันขึ้น ขึ้นอย่างรุนแรงซะด้วย อย่างวันเนี้ยวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ผมดูราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ในตลาดเบรนท์นะครับของอังกฤษ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ แล้วถ้าผ่านมาสองวันก็จะเห็นว่าน้ำมันเบนซินขึ้น หกสิบ สตางค์ สองวันติดกันเลย กระทบอะไรต่อประเทศไทย กระทบครับ หนึ่งคือภาคขนส่ง ภาคขนส่งประเทศไทยเนี่ยใช้น้ำมันดีเซลเป็นหลัก น้ำมันดีเซลเป็นหลัก แล้วภาคอะไรอีก ภาคการท่องเที่ยวครับ ภาคการจับจ่ายใช้สอย คนส่วนใหญ่ใช้รถยนต์ ใช้น้ำมันเบนซินเป็นหลัก เมื่อน้ำมันเบนซินขึ้น คนก็ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากออกจากบ้าน ก็ไม่อยากจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจก็เข้าสู่ภาวะถดถอยครับ เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย ต่อไปสินค้าก็แพงขึ้น ก็ยิ่งถดถอย เพราะคนซื้อน้อยลงไปอีกนะครับ จะสังเกตว่า สองวันที่ผ่านมาเนี่ย น้ำมันเนี่ยเบนซินขึ้น หกสิบ สตางค์ สองวันรวดเลย ติดกันนะครับ ผมคิดว่านะ กรณีนี้เนี่ย ทางปตท.นะครับ ได้วางแผนไว้แล้วว่า เอาเงินจากน้ำมันเบนซินที่ขึ้นเนี่ย มาโปะกับน้ำมันดีเซลที่ตรึงราคาไว้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรนะครับ ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรทำให้นะครับน้ำมันเบนซินขึ้นอย่างมากน้ำมันเบนซินขึ้นอย่างมาก อย่างผมเนี่ยใช้ อี แปดสิบห้า ตอนนี้ก็ สามสิบสอง บาทแล้ว นะครับ สามสิบสองบาทละ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ภาวะเศรษฐกิจก็จะถดถอยไปอีกนาน แล้วใครได้ประโยชน์ จากสถานการณ์นี้ คนส่งออกน้ำมันได้ประโยชน์ครับ จะสังเกตว่า ซาอุดิอาระเบีย ไม่อยากเพิ่มกำลังการผลิตเพราะไม่อยากให้ราคาน้ำมัน ลดลง เพราะว่าเขาขายได้ในราคาแพง จะสังเกตว่าอเมริกาซึ่งมีคลังน้ำมันใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ยอมเอาน้ำมันของตัวเอง ปล่อยออกมา ขายเพื่อดั้มราคาให้น้ำมัน ในโลกนี้ถูกลง ต่างกันกับสมัยโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โจไบเดนเนี่ย เขา ไม่สนใจเรื่องน้ำมันเขาสนใจเรื่องพลังงานสะอาด ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เขาสนใจเรื่องน้ำมัน นะครับเพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้น้ำมันราคาถูกลง ต่างกันโจไบเดน เขา ไม่สนใจแล้วเขาทำให้ ราคา น้ำมันสูงยิ่งสูงยิ่งดี ดียังไง เมื่อรัสเซียส่งน้ำมันส่งก๊าซไปยุโรปไม่ได้ คนที่ส่งไปได้ก็คืออเมริกา อเมริกาได้ประโยชน์ นี่คือทำให้อเมริกานะครับ ได้ประโยชน์จากสงครามยืดเยื้อ ถามว่ารัสเซียได้ประโยชน์ไหม รัสเซีย ก็แก้เกมไว้แล้วอาจจะไม่ได้ประโยชน์นะครับแก้เกมไว้แล้วก็คุยกับจีน นะครับก็คุยกับจีน ว่าจะขายน้ำมันให้กับจีน ซึ่ง คนที่ได้ประโยชน์คนต่อมาก็คือจีน เพราะจีนเมื่อซื้อน้ำมันจากรัสเซีย แน่นอนว่าจีนก็ต้อง มีอำนาจต่อรองสูงกว่าเพราะเป็นคนเดียวที่ซื้อน้ำมันกับรัสเซียได้ ก็ขอลดราคาน้ำมันจากรัสเซียได้นั่นเอง นะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น สงครามครับ เวลาเราทำสงครามไม่มีใครอยากยืดเยื้อ รัสเซียก็ไม่อยากยืดเยื้อ และแน่นอนว่า รัสเซียเตรียมการยืดเยื้อไว้แล้ว คราวต่อไปเราจะมาดูกันว่า รัสเซียเตรียมอะไรไว้ ถ้าเกิดว่า ยืดเยื้อ แล้ว เจอกันครับ